ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่องเกษตร เฮ็ดเอง วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆ จากกระชายขาวครับ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสนิยมครับ เพื่อป้องกันต้านโรคโควิด สิบเก้า เราไปดูซิว่า นอกจากประโยชน์ที่ผมพูดมานั้น ยังมีประโยชน์อีกมากมายที่ท่านอาจจะยังไม่ทราบ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปรับชมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สรรพคุณของกระชาย ช่วยบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย แก้ลมวิงเวียนแน่นหน้าอก เสริมสมรรถภาพทางเพศ ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงกระดูกกระดูกไม่เปราะบาง ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย แก้อาการกามตายด้าน ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยแก้โรคในปากและคอเช่นปากเปื่อยปากแห้ง ช่วยแก้ฝ้าขาวในปาก ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยแก้อาการท้องร่วง ช่วยรักษาอาการท้องเดินในเด็ก ช่วยแก้โรคกระเพาะ ช่วยแก้อาการบิดมูกเลือด เป็นยาขับปัสสาวะ ช่วยบำรุงตับและไต ป้องกันไทรอยด์เป็นพิษ แก้อาการไส้เลื่อนในเพศชาย ควบคุมไม่ให้ต่อมลูกหมากโต บำรุงมดลูกของสตรี แก้อาการตกขาว ช่วยขับน้ำคาวปลาของสตรีหลังคลอดบุตร เป็นยารักษาริดสีดวงทวาร ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย ช่วยบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง รักษาโรคน้ำกัดเท้า แก้อาการคันหนังศีรษะ ลดความเสี่ยงของการติดโรคมะเร็ง สารสกัดจากกระชายขาวสามารถยับยั้งป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้